สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามารับพระพรด้วยกันครับ พระคำให้ชีวิตวันนี้เป็นของวันอังคารที่17 สิงหาคม 2021 ครับ หัวข้อ ทรงช่วยคนจำนวนมากที่ริมทะเล มาระโกบทที่ 7 บทที่ 3 ครับข้อ 7 ถึงข้อ 12 ขอฟังพระวจนะของพระเจ้าจดจ่อจดจำทำความเข้าใจครับ มาระโกบทที่ 3 ข้อ 7 ถึงข้อ 12 มีเนื้อความดังนี้ พระเยซูกับพวกสาวกของพระองค์จึงออกจากที่นั่นไปยังทะเลสาบ คนจำนวนมากจากแคว้นกาลิลีก็ตามไปด้วย รวมทั้งคนจากแคว้นยูเดีย จากกรุงเยรูซาเล็มและจากอีดูเมอา จากแม่น้ำจอร์แดนฟากตะวันออกและจากดินแดนรอบเมืองไทระและเมืองไซดอน ผู้คนมากมายเมื่อได้ยินถึงสิ่งที่พระองค์ทรงทำนั้นก็มาหาพระองค์ พระองค์จึงตรัส สั่งพวกสาวกให้เอาเรือ มาคอยรับพระองค์เพื่อไม่ให้ฝูงชนเบียดเสียดพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงรักษาคนมากมายให้หายโรคจนบรรดาคนที่เป็นโรคต่างๆเบียดเสียดกันเข้ามาเพื่อสัมผัสพระองค์ เมื่อไรก็ตามที่บรรดาผีโสโครกเห็นพระองค์พวกมันจะหมอบลงกราบพระองค์แล้วร้องเสียงดังว่าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า แต่พระองค์ทรงกำชับมันไม่ให้แพร่งพรายว่าพระองค์เป็นใคร พี่น้องครับพระคำให้ชีวิตเมื่อ ครั้งที่แล้วนะครับพระเยซูกับสาวกเข้าไปนมัสการที่ธรรมศาลาในวันสะบาโต พวกฟาริสีจ้องเล่นงานพระองค์ว่าจะทรงรักษาคนมือลีบหรือไม่ ทรงเรียกชายคนนั้นออกมาและถามว่าในวันสะบาโตควรจะทำการดีหรือทำการร้ายควรจะช่วยชีวิตหรือทำลายชีวิต แต่พวกเขาเงียบไม่ตอบพระเยซูทรงโกรธและเสียพระทัยที่พวกเขาใจแข็งกระด้างและทรงรักษาชายคนนั้นให้หายพวกฟาริสีจึงออกไปปรึกษากันว่าจะฆ่าพระองค์ได้อย่างไรน่าเสียดายที่เขาไม่เห็นเป็นฤทธิเดชจากพระเจ้าครับ พี่น้องครับพระคำให้ชีวิตวันนี้พระเยซูทรงออกจากที่นั่นไปยังริมทะเลสาบเพื่อหลีกเลี่ยงการกระทบกระทั่งกับพวกฟาริสีไม่ใช่เพราะกลัวพวกเขาหรือกลัวความตายนะครับแต่เพราะยังไม่ถึงกำหนดเวลาของพระองค์มีคนจำนวนมากมาหาพระองค์ที่ริมทะเลสาบ พาคนเจ็บป่วยและมีผีเข้าสิงมาหาขอให้รักษาและทรงช่วยเขาทุกคน พี่น้องครับวันนี้เรามาดูประการแรกด้วยกันพระเยซูออกจากที่นั่น เข้าใจว่าพระเยซูออกจากเมืองคาเปอรนาอุมไปยังเมืองอื่นที่อยู่ริมทะเลสาบหรืออาจจะแค่ออกไปไกลจากตัวเมืองคาเปอรนาอุมแต่ยังอยู่ริมทะเลสาบอยู่ องค์พระเยซูทรงทำเช่นนี้หลายครั้งเพื่อไม่เผชิญหน้าพวกเขามากไปเพราะมีพระราชกิจที่ต้องสั่งสอนประชาชนและทุกครั้งที่ต้องเผชิญหน้าก็พร้อมที่จะพูดความจริงและบอกเขาถึงสิ่งที่ถูกต้องเพราะเวลาของพระองค์ยังมาไม่ถึงพระองค์ไม่อยากจะให้เวลาที่พระองค์ทรงกำหนดไว้คลาดเคลื่อนนะครับ พี่น้องครับประการที่สองมีคนจำนวนมากตามพระองค์ไป คนจำนวนมากจากแคว้นกาลิลีก็ตามไปด้วยรวมทั้งคนจากแคว้นยูเดียจากกรุงเยรูซาเล็มและจากอิดูเมอาจากแม่น้ำจอร์แดนฟากตะวันออกและจากดินแดนรอบเมืองไทระและเมืองไซดอน ผู้คนมากมายเมื่อได้ยินถึงสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำนั้นก็มาหาพระองค์ครับและเพราะความตื่นตัวที่มีผู้สอนพระคำอย่างมีสิทธิอำนาจและทำการอัศจรรย์สามารถช่วยรักษาคนเจ็บป่วยและผีที่เข้าสิงได้ขับไล่มันออกไปได้ครับในเวลาไม่นานก็ทรงมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของคนจำนวนมากทำให้เห็นความต้องการครับของผู้คนที่เจ็บป่วยและมีผีสิงอยู่ในชีวิตของพวกเขาสมกับคำพยากรณ์ที่ท่านอิสยาห์ได้กล่าวไว้ในมัทธิวบทที่4ข้อ14ถึง16ซึ่งผมเคยอ่านมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับบอกว่าเพื่อที่จะให้สำเร็จตามพระวจนะซึ่งตรัสผ่านทางอิสยาห์ผู้เผยพระวจนะว่าแคว้นเสบูลุนและแคว้นนัฟทาลีที่อยู่บนทางไปทะเลไปยังทะเลและฝั่งแม่น้ำจอร์แดนข้างโน้นกาลิลีของคนต่างชาติประชาชนผู้นั่งอยู่ในความมืดได้เห็นความสว่างยิ่งใหญ่และผู้ที่นั่งอยู่ในแดนและเงาแห่งความตายก็มีความสว่างส่องถึงพวกเขาแล้ว พี่น้องครับเนื่องจากมีคนจำนวนมากดังนั้นพระองค์จึงทรงสั่งพวกสาวกให้เอาเรือมาคอยรับพระองค์เพื่อไม่ให้ฝูงชนเบียดเสียดพระองค์ครับเพราะบรรดาคนที่เจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆเบียดเสียดกันเข้ามาเพื่อสัมผัสพระองค์เพื่อให้หายโรคที่ตนเป็น ผมเข้าใจครับว่าพระองค์ไม่ต้องการให้พวกเขาแตะต้องพระองค์แล้วก็หายด้วยกำลังของพวกเขาแต่พระองค์ทรงประสงค์ให้เขาได้รู้ถึงพระเมตตาคุณและความรักของพระเจ้าพระบิดาและของพระองค์เองที่มีต่อพวกเขาและอาจจะเป็นโอกาสครับที่พระองค์ได้ทรงสนทนาและสอนพวกเขาแต่ละคนแต่ละคนไปนะครับไม่ใช่ทำดังพระองค์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเขาจะมาแตะต้องเพื่อจะหายป่วย พี่น้องครับเราเห็นตัวอย่างเมื่อหญิงที่เป็นโรคตกโลหิตมาแอบแตะต้องชายเสื้อของพระองค์และเธอก็หายป่วยพระองค์ก็ถามหาเพื่อจะรู้ว่าเป็นใครจะได้สนทนาและหนุนใจแก่เธอได้และพระองค์ทรงตอบหญิงนั้นว่าความเชื่อของเจ้าได้ทำให้เจ้าหายดีเพื่อเธอจะได้เข้าใจว่าพระเจ้าทรงพระเมตตารักษาให้หายไม่ใช่สงสัยว่าใครเป็นคนรักษาให้หายและนั่นก็ทำให้นายธรรมศาลาได้มีความเชื่อและวางใจในพระองค์มากขึ้น ด้วยเช่นเดียวกัน ประการที่3ครับทรงห้ามคนที่มีผีโสโครกเข้าสิงพูดแพร่งพรายว่าพระองค์เป็นผู้ใด เพราะเมื่อมันเห็นพระองค์มันจะหมอบลงกราบและร้องเสียงดังว่าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงรู้ว่าการที่มันทำเช่นนี้ไม่ใช่มันเกรงกลัวพระองค์เท่านั้นแต่มันเป็นพวกมารได้มีแผนการร้ายในการทำเช่นนี้เพราะจะกลายเป็นว่าพระองค์และมันเป็นพวกเดียวกันเพราะในบทที่3ข้อ22อีกไม่กี่ข้อละครับที่เราจะอ่านพบพระองค์ก็ถูกธรรมาจารย์ที่มาจากกรุงเยรูซาเล็มกล่าวว่าพระองค์สามารถขับผีออกได้เพราะ มีนายผีเข้าสิงพระองค์นั่นเองจึงขับผีออกได้เราจะเห็นได้นะครับว่านี่เป็นสงครามฝ่ายวิญญาณครับมารนั้นสามารถใช้คำโกหกหลอกลวงของคนที่เป็นถึงระดับธรรมาจารย์ให้กล่าวหาพระเยซูคริสต์ได้อย่างไม่มีเหตุผลและนี่เป็นอำนาจเดียวที่มารหลอกลวงผู้คนให้ทำผิดบาปและปฏิเสธพระเจ้าเพราะพระลักษณะแห่งความรักและคำสอนของพระองค์ช่างแตกต่างจากคนที่มีผีเข้าสิงมากมายนักแต่ผีก็ใช้คนให้คิดในทางโกหกเพื่อทำลายกิจการของพระเจ้าได้เราเองต้องระมัดระวังการโกหกของมารนะครับและคนที่เป็นเครื่องมือของมารด้วยที่พยายามหลอกลวงเราให้เราทำบาปและบางครั้งครับคนนั้นก็เชื่อว่าเขากำลังรับใช้พระเจ้าอยู่ มารนั้นใช้วิธีนี้มาตลอดตั้งแต่หลอกลวงอาดัมและเอวาจนมนุษย์ตกลงในบาปและทำให้ชีวิตมนุษย์เสียหายไปพระองค์ทรงรู้แผนร้ายของมารได้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยทีเดียวครับ ผมมี2คำถามครับในวันนี้พระคำให้ชีวิตวันอังคารที่17 สิงหาคม 2021 หัวข้อทรงช่วยคนจำนวนมากที่ริมทะเลสาบมาระโกบทที่3ข้อ7ถึงข้อ12คำถามของผม2ข้อนี้ก็จะเน้นที่ฤทธานุภาพของพระเจ้าในการรักษาโรคนะครับส่วนเรื่องมารที่กล่าวร้ายพระเยซูก็ไว้เดี๋ยวคุยในวันที่ถึงข้อ22นะครับพี่น้องครับคำถามแรกพระลักษณะแห่งความรักและฤทธานุภาพของพระเยซูคริสต์ได้ช่วยเหลือคนจำนวนมากให้หายป่วยและขับผีที่สิงและทำลายชีวิตของคนได้อย่างมากมายท่านเองได้สัมผัสและรู้จักพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วขอให้ท่าน ทบทวนและยืนยันความจริงแห่งฤทธานุภาพของพระเจ้าที่ยังทรงมีอยู่ในปัจจุบันนี้ต่อท่านมาสักหนึ่งเรื่องท่านสามารถเล่าลงในไลน์ของสารธรรมก็ได้นะครับไม่ต้องตอบมานะครับเป็นลายลักษณ์อักษรก็ได้จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเยอะนะครับ พี่น้องครับคำถามที่2ครับพระเยซูทรงออกกระทำกิจที่น่าตื่นเต้นนี้เมื่อ 2,000 ปีมาแล้ว ผู้คนได้รับการปลดปล่อยแต่ก็ทรงรู้ว่านี่เป็นสงครามฝ่ายวิญญาณเราเองก็ต้องระวังที่จะรับใช้ด้วยกำลังที่พึ่งกำลังของตัวเองนะครับแต่ให้เรารับใช้ด้วยการพึ่งกำลังจากพระเจ้าเพราะโดยพระเจ้าเท่านั้นครับที่งานนำวิญญาณจะเกิดผลได้ให้ทูลขอพระเจ้าช่วยเราเสมอยิ่งในยุคนี้เราพบข่าวปลอมข่าวหลอกมากมายในเวลาโควิดระบาด ขอพระเจ้าทรงช่วยพวกเราที่จะพึ่งพิงพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าเสมอครับให้เราหมั่นทูลขอเพื่อคนที่เรารักและพี่น้องที่ติดโควิดอย่างจริงจังเพื่อขอพระเจ้าจะทรงช่วยเขาให้ปลอดภัยช่วยประเทศไทยและก็ช่วยโลกของเราด้วยเพราะว่ามีคนตายจำนวนมากทีเดียวและก็การแพร่เชื้อก็ยังระบาดไปทั่วเวลานี้ให้เราอธิษฐานด้วยกัน โอพระบิดาเจ้าข้าเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าฤทธานุภาพที่องค์พระเยซูคริสต์ได้สำแดงใน 2,000 ปีที่แล้ว ยังทรงเป็นฤทธานุภาพที่ยังสำแดงอยู่ในปัจจุบันนี้ในชีวิตของพวกข้าพระองค์ทั้งหลายเมื่อร้องทูลอธิษฐานขอต่อพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าฤทธานุภาพนี้จึงเริ่มสำแดงตั้งแต่ยุคสมัยของอาดามเอวาตลอดมาจนประวัติศาสตร์ของยิวและ มาจนถึงพวกเราในยุคปัจจุบันนี้ขอสรรเสริญและยกย่องพระนามของพระองค์ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดช่วยเรื่องโควิดด้วยเถิด เมตตาพวกข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยและขอทรงช่วยที่เราเองจะหมั่นอธิษฐานและร้องทูลและขอทรงโปรดฟังและตอบคำอธิษฐานของพวกข้าพระองค์หลายด้วยเถิดเพื่อข้าพระองค์หลายจะได้รับพระเมตตาคุณที่มาจากพระองค์ทูลขอต่อพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับให้เราหมั่นอธิษฐานร้องทูลขอต่อพระเจ้าครับเพราะว่าพระเจ้านั้นทรงยิ่งใหญ่และเป็นพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสามารถช่วยเราได้เมื่อเราร้องทูลพระเจ้าทรงฟังและพระเจ้าจะทรงช่วยเมื่อเราอธิษฐานร้องทูลต่อพระองค์นะครับมันช่วยกันครับอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยเราด้วยขอบคุณพระเจ้านะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ